สวัสดีครับ ผมนายประจักษ์ โคตรสงครามครับ วันนี้จะมา present Spatial ชื่อห้อง Arm Coffee ครับ รอสักครู่ครับ เข้ามาแล้วครับ ทุกคนเข้ามายังครับ
ทุกคนรอทางเข้าครับรอทางเข้าพาไปดูไหนก่อน
รอทางเข้าก่อนครับ
ไปรอดูที่ ภาพไหนภาพไป
เริ่มจากขวามือก่อนเลยนะครับ
ทางเข้านะครับทางเข้าขวามือใครอยู่ข้างในออกมาก่อน รูปไหนรูปไหนที่ไปด้วย
รูปแรกเป็นการดริปกาแฟครับ ชงกาแฟแบบดริป นี่จะเป็นโซนดริปกาแฟทั้ง 4 รูปเลยครับ
เป็นไงที่กาแฟเป็นไง
โชว์ดริปกาแฟเป็นการชงกาแฟ
มันคืออะไร
ในรูปแบบหนึ่งครับ การชงกาแฟมีหลายรูปแบบครับ นี่แก้วที่ได้ก็เป็นแบบนี้ครับ
อธิบายภาพด้วย
นี่เป็น ชงแล้วครับ เป็น เทกาแฟใส่แก้ว เป็นรูปกาแฟแก้วสตาร์บัคครับรูปนี้
พาเดินไปครับอะไรอีก
นี่เป็นการชง กาแฟแบบเอสเปรสโซ่ครับ ชงเป็นช็อตๆครับ นี่ครับ นี่เป็นเครื่อง ชง ช็อตเอสเปรสโซ่ครับช็อตหนึ่ง การชงช็อตเอสเปรสโซ่ต้องบดกาแฟให้ละเอียดด้วยครับ ให้มีความละเอียดมากเลย ถึงชงเอสเปรสโซ่ได้ ช็อตเอสเปรสโซ่ครับ นี่
เดี๋ยวดู 3D โมเดลสิ
3D นะครับ
3D โมเดลมีอะไรบ้างเรียกเครื่องมาตรงท้ายรถที่ท้ายรถครับท้ายรถ 3D โมเดลจะมีอะไรบ้าง
มีรถ สปอร์ตคันหนึ่งครับ กับ แก้วกาแฟ3ใบครับ ที่มันมาแค่นี้
โอ้โห เดี๋ยวแบบของเรา
มันมาไม่เยอะ ที่ผม
ภาพชมต่อ
นี่เป็นการชงกาแฟอีกแบบหนึ่งนะครับสองรูปนี้ เป็นการ ชงกาแฟแบบแช่ครับ
แช่อะไร
เพราะ เป็นการชงกาแฟแบบแช่ครู แช่4 นาทีแล้วก็กินได้เลย มันจะเป็นรูปแบบ
แช่
การชงอีกแบบหนึ่งครับ
เคยกินไหม
มันเพราะว่าการชงกาแฟมันมีหลายแบบครับ
เคยกินไหมแบบนี้
เคยครับที่ห้องก็ชงแบบแช่เอาครับ เป็นเทใส่ จะเป็นเหยือกนะครับ
เดี๋ยวย่าง
นี่เป็นการชงอีก แบบหนึ่งเหมือนกันครับ เขาเรียกว่าแบบไซฟอน
ไซฟอน
ชงแบบชงกาแฟด้วยไอน้ำครับ
ไอ้น้ำ
ครับเป็นเครื่องไซฟอน
บ้านเรามีไหม
ต้องสั่ง ในละเอียดมีอยู่ครับร้าน ในละเอียดมี
ร้านที่ร้านอะไร
อโรมาช็อปมั้งครับชื่อร้าน
เรามาชอบ
ในละเอียดนี่ครับ
แก้วเท่าไหร่เคยไปกินนะ
ไม่เคยครับแบบไซฟอนไม่เคยกิน แบบไซฟอนยังไม่เคยกินครับ นี่ก็เป็นการชงอีกแบบหนึ่งเหมือนกันครับ
แบบอะไรกันนะ
เขาเรียกว่า ชงแบบโมกาพอต หรือคนไทยเรียกว่าหม้อต้มนั่นเองครับ
หม้อต้ม
เป็นหม้อต้ม ชงแบบไอน้ำเหมือนกันครับ ต้องบอกจุดเดือดนะครู
ไฟล์ PDF อ่ะ
ไป PDF นี่ครับไฟล์ PDF
ไฟล์ PDF ไฟล์วิดีโอ
ไฟล์วิดีโอ อยู่ด้วยกันครับ
โอเค เล่นได้ไหมไฟล์วิดีโอ
เล่นได้ครับ เป็นวิดีโอโชว์การดริปกาแฟครับ การชงแบบดริป เป็นซองกาแฟนะครับฉีกซองกาแฟออกก่อน
วิดีโอมีเสียงไหม มีนะ
จะมีครับ เป็นเมล็ดกาแฟครับเมล็ดกาแฟสดที่เขาคั่วมาแล้ว
อันนี้ทำอะไร
ชั่งกาแฟครับ
ช่างตัวเป็น
ชั่งกาแฟให้มันได้ประมาณ20
ตัวกาแฟ
กรัมครับ
20 กรัม
เป็นสูตรของเขา
อันนี้ต่อแก้วนึงเหรอ
ครับ20 กรัมครับ
จากนั้น
นำไปบดครับเอาไปบดก่อน
นี่ปิดไว้ทำไม
ปิดไว้เพื่อจะบดเนี่ยครับ เป็นน่าจะเป็นเครื่องบดมือนะครับเนี่ย
อ๋อต้องหมดมือ
บดกาแฟด้วยมือ
ไปได้ไหม
บดเสร็จแล้วครับนี่เป็นแก้ว dripper ครับ เขาเรียกว่า dripper แก้วสำหรับ drip กาแฟ ใส่กระดาษกรองข้างบนก่อน จากนั้นล้างกระดาษให้มันสะอาดก่อนครับให้กลิ่นกระดาษมันหายไปก่อน ถึงจะ drip กาแฟได้ งั้นใส่กาแฟที่บดแล้ว20 กรัมลงไปก่อน บดนี้จะเป็นบดในระดับหยาบนะครับไม่บดละเอียด ไม่บดละเอียดมาก ดังนั้น เทน้ำร้อนลง ใส่แก้ว dripper ครับ ครั้งแรกจะเทประมาณ60 มิลลิลิตรก่อนครับ เทครั้งแรก60 มิลลิลิตร ครั้งที่สองนี้จะเทประมาณ ครั้งที่สองก็เท60 มิลลิลิตรครับ เว้นระยะไป30 วิเทครั้งนะครับ ให้มันครบ300 มิลลิลิตร เสร็จแล้วก็ได้กาแฟดริปครับ
ยัง
เสร็จแล้วครับ
โอเคดูไฟล์ PDF ครับไฟล์ PDF เลื่อนหน้าได้ไหม
มันกดเข้าไปยังไงครับเนี่ย
ไปคลิกปุ่ม done ไปก่อนข้างล่างทางขวาทางขวา เลื่อนปุ่ม done ทางขวาเห็นไหมเลื่อนลงตรงสเกลอ่ะ โอเคลองเลื่อนหน้าดู อันนี้โอเค
โอเค
คลิกปุ่ม done ไปก่อน done มีอะไรบ้าง
เป็น
พอเทียบมีอะไรบ้างต้นกาแฟเหรอ
เกิดกับ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกาแฟครับ ที่ PDF เอา
โอเคเนาะก็เดี๋ยวประยุกต์ใส่ PowerPoint เนื้อหารายวิชานะครับกับวิดีโอรายวิชาเนาะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่
หมดยังครับ
จะไม่มีครับหมดแล้ว
โอเคงั้นขอ จบเลย
ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ